สวัสดีครับ กระผมนายทันพิสิทธิ์อาลีลาเตะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับ สอง ค่ำเดือนแปด เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนะครับ เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ และอีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วนะครับผม สำหรับในปีนี้ เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า คำสั่งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องแนวทางการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้กรอบแนวคิดและคำขวัญ พื้นที่ปลอดภัยไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด โดยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา เป็นหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ป้องกันผู้ถูกคุมความประพฤติ และการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด พร้อมจะนำไปปฏิบัติและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านสังคมออนไลน์ต่อไป สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับ การสงเคราะห์ทุนประกอบอาชีพนะครับผม เป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักของงานคุมประพฤติ เพื่อที่จะให้ผู้ถูกคุมความประพฤตินะครับ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้ต่อไปนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับผม นายอธิพลมหันตพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลานะครับ พร้อมด้วยกลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด เจ้าหน้าที่ประสานงานชุมชน ลงพื้นที่สอดส่องเยี่ยมเยียน และมอบทุนประกอบอาชีพเลี้ยงปลาดุก โดยซื้อพันธุ์ปลาดุกจำนวน ห้าร้อย ตัว พร้อมอาหารและวัสดุอุปกรณ์มอบให้กับสมาชิก To be Number One นะครับ เพื่อใช้เลี้ยงในบ่อดินที่มีชั้นพลาสติกรองรับ อันเป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์ในการประกอบอาชีพ เลี้ยงปลาโดยสมาชิกดังกล่าว มีฐานะยากจน ขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพ จึงมีความจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือทุนประกอบอาชีพ เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงดูตัวเอง อันเป็นการแก้ไขฟื้นฟูในระหว่างคุมความประพฤติต่อไป ณ พื้นที่ตำบลยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา
โอเค
หัวหน้ากลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดพร้อมด้วยประธานอาสาสมัครคุมประพฤติลงพื้นที่เยี่ยมอาการป่วยของสมาชิกอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายนุรัสวรรณราชดี หัวหน้ากลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด พร้อมด้วยประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยะลา อาสาสมัครคุมประพฤติ และเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานชุมชน ลงพื้นที่เข้าไปเยี่ยมเยียนอาการป่วยของนายแวฮารงยีปาโลอาสาสมัครคุมประพฤติพื้นที่อำเภอบันนังสตา ซึ่งป่วยจากเส้นเลือดโลหิตในสมองตีบ ขณะนี้อยู่ในช่วงระยะพักฟื้นตัวที่บ้าน และในโอกาสนี้ นายอดิศรสาและ ประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยะลา ได้มอบกระเช้าผ่านกองทุนอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยะลา เพื่อสร้างขวัญกำลังใจต่อไป ณ บ้านพักบ้านป่าหวัง ในตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา การสร้างงานสร้างอาชีพเป็นบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ถูกความประพฤติ และสามารถดำรงชีพในสังคมได้อย่างปกติ ไม่หวนกลับมาทำผิดซ้ำอีก และเป็นการคืนคนดีสู่สังคมต่อไป และเรามาดูกันเลยนะครับว่า ทางกลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ได้ดำเนินโครงการการสร้างงานสร้างอาชีพแก่ผู้ถูกคุมความประพฤติ โดยผ่านโครงการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาชีพแบ่งปันผู้กระทำผิดว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ฝึกอาชีพการทำสบู่สมุนไพรนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเช้านะครับผม นายอธิพลมหันตพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ให้เกียรติลงพื้นที่เข้าพบปะ พร้อมให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาชีพแบ่งปันผู้กระทำผิด โครงการดังกล่าว โดยกลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ร่วมกับศูนย์ยุติธรรมชุมชน หลังวัดเมืองยะลา จัดอบรมฝึกอาชีพผลิตสบู่จากสมุนไพร โดยมีนางเกษรปทุมวรรณ อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยะลา เป็นวิทยากรให้ความรู้กับผู้ถูกความประพฤติในพื้นที่ โดยร่วมกันทำสบู่จากสมุนไพร สอนตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมวัสดุขั้นตอนการทำจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ในการทำสบู่จากสมุนไพร ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี และสามารถไปต่อยอดในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ถูกคุมความประพฤติต่อไป ณ ที่ทำการศูนย์สวัสดิการชุมชนหลังวัดเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา และในช่วงบ่ายได้จัดอบรมฝึกอาชีพช่างตัดผมชาย วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงบ่ายนะครับ นายอธิพลมหันตพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ให้เกียรติลงพื้นที่เข้าพบปะ พร้อมให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาชีพแบ่งปันผู้กระทำผิด โครงการดังกล่าวโดยกลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ร่วมกับศูนย์ยุติธรรมชุมชน ตำบลตาเซะ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา จัดอบรมฝึกอาชีพช่างตัดผม ให้ความรู้กับผู้ถูกคุมความประพฤติในพื้นที่ โดยวิทยากรได้สอนทั้งภาคทฤษฎี และให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติลงมือตัดผมจริง และได้ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี สามารถไปต่อยอดในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้กระทำผิด ผู้ถูกคุมความประพฤติต่อไป ในโอกาสนี้ นายอดิศรสาและ ประธานศูนย์ยุติธรรมชุมชน ตำบลตาเซะ และประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดยะลา พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์ได้ต้อนรับผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี ณ ที่ทำการศูนย์ยุติธรรมชุมชน ตำบลตาเซะ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงภาคเช้านะครับ นายอธิพลมหันธพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ได้มอบหมายกลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ลงพื้นที่ดำเนินการจัดโครงการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาชีพแบ่งปันผู้กระทำผิด ร่วมกับศูนย์ยุติธรรมชุมชน อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา โดยเป็นการฝึกอาชีพการปลูกผักไฮโดรโปนิก ทางวิทยากรได้สอนทั้งภาคทฤษฎี และให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติลงมือทำ และได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี สามารถไปต่อยอดในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ถูกคุมความประพฤติต่อไป ในโอกาสนี้ นายณรงค์ ดุษฎีบัณฑิต ประธานศูนย์ยุติธรรมชุมชน อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์ได้ต้อนรับผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี ณ บ้านพักครูนี หมู่ที่สาม ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา และในช่วงบ่ายในวันเดียวกันนะครับ นายอธิพลมหันตพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ได้มอบหมายกลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ลงพื้นที่ดำเนินการจัดโครงการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาชีพ แบ่งปันผู้กระทำผิด ร่วมกับศูนย์ยุติธรรมชุมชน อำเภอรามัน จังหวัดยะลา โดยเป็นการฝึกอาชีพทำสุ่มไก่ด้วยไม้ไผ่ ทางวิทยากรได้สอนทั้งภาคทฤษฎี และให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติลงมือทำ และได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี สามารถไปต่อยอดในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ถูกคุมความประพฤติต่อไป ในโอกาสนี้ นางรุษณี ดาวาลี ประธานยุติธรรมชุมชน อำเภอรามัน จังหวัดยะลา พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์ได้ต้อนรับผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี ณ ที่ทำการศูนย์ยุติธรรมชุมชน อำเภอรามัน หมู่ที่สอง บ้านบือมัง ตำบลบือมัง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สำหรับโครงการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาชีพแบ่งปันผู้กระทำผิด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปิดท้ายด้วย การทำเกษตรแบบผสมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายอธิพลมหันตพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา ได้มอบหมายกลุ่มแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ลงพื้นที่ดำเนินการจัดโครงการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาชีพแบ่งปันผู้กระทำผิด ร่วมกับศูนย์ยุติธรรมชุมชน อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยเป็นการทำเกษตรแบบผสม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทางวิทยากรได้สอนขั้นตอนการทำเกษตรดังกล่าวอย่างละเอียด พร้อมให้ผู้เข้ารับการอบรมได้สัมผัส ดูบริเวณสวนการเกษตร พร้อมอธิบายรายละเอียดต้นแบบการเกษตรแบบผสมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี เนื่องจากผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำไปใช้ในการทำเกษตรของตนเองได้อย่างถูกต้องและถูกวิธี สามารถเพิ่มผลผลิตรายได้ของตนเองต่อไป ในโอกาสนี้ นางจำนงละอองแก้วประธานศูนย์ยุติธรรมชุมชน อำเภอเบตง พร้อมด้วยเครือข่ายยุติธรรมชุมชน และอาสาสมัครคุมประพฤติในพื้นที่ ร่วมกันต้อนรับพร้อมศึกษาเรียนรู้ร่วมกับผู้เข้าร่วมอบรม ณ โคกหนองน้ำโมเดล หมู่ที่ เจ็ด บ้านควน ตำบลไอยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ท่านผู้ชมสามารถติดตามรอบรู้ข่าวสาร DOP YALA ย้อนหลังได้ที่ Facebook ยะลา DOP เพจรอบรู้ข่าวสาร DOP YALA และช่อง YouTube รอบรู้ข่าวสาร DOP YALA สามารถเข้ามาเสนอแนะติชมได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายทันพิสิทธิ์อาลีลาเตะพร้อมกับทีมงานทุกท่านต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้รับรับชมรายการของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ